ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลขลาวพัฒนาของเซียนหนองคายต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับเมื่อวัน ศุกร์เนาะพี่น้องเนาะ ครับวันศุกร์ที่สิบหกพฤษภาคมหกแปดลาวพัฒนาออก ศูนย์ สอง สาม เจ็ด เก้า สี่ ครับเลขล่างก็ออกสาม เจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ครับเป็นจังไดเนาะมีผู้โชคผู้หมานบ่เนาะพี่น้องกับเซียนหนองคายนะครับ นะครับ วันศุกร์ที่สิบหกพฤษภาคมสองห้าหกแปด ลาวพัฒนาเซียนหนองคาย บนล่างวิ่งรูดสามกับสี่พี่น้อง สามกะมาสี่กะมาเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ชุดวิ่งเพิ่นก็สอง สาม สี่ เจ็ด แปด เก้าพี่น้อง สาม เจ็ดนี่เข้าตรงๆเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเก้า สี่ สี่ เก้าเข้าตัวกลับพี่น้อง ครับเป็นตัวเน้นเพิ่นพร้อมเนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาไผโชคไผมันพอแต้มก็ดีใจน้ำได้พี่น้องเด้อกับเซียนหนองคาย แตกทั้งบนทั้งล่างเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันนี้พ่อแต้มจะพามาติดตามต่ออีก นะครับเนาะไปเบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับลาวพัฒนาเซียนหนองคาย ครับบนล่างวิ่งรูดหกกับเจ็ดนะครับ ครับชุดวินเพื่อนพี่น้องเด้อ ครับ ห้าหกเจ็ดศูนย์หนึ่งสองนะครับ ครับจับคู่นะพี่น้องเนาะหก หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสองนะครับ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองนะครับ ครับอันนี้ส่วน ตัวเน้นนะพี่น้องเด้อ หกศูนย์ หกหนึ่ง เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งนะครับ ชัดเจนพี่น้องแต่ว่าก็ กันไว้รักหานะพี่น้อง ครับห้าศูนย์ห้าหนึ่งนะครับ นะชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ เอามักชอบตัวใดก็พิจารณามึงได้พี่น้องเด้อที่สำคัญก็อย่าลืม กลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันจันทร์ที่สิบเก้าพฤษภาคมสองห้าหกแปดลาวพัฒนาเซียนหนองคาย ครับบนล่างวิ่งลูดหกกับเจ็ด ครับชุดวิ่งเต็มๆกับห้าหกเจ็ด ศูนย์หนึ่งสองเนาะพี่น้องเนาะ ครับจับคู่หกศูนย์หกหนึ่งหกสอง เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองกันห้าศูนย์ห้าหนึ่ง เน้นหกศูนย์หกหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งนะครับ เอาคือพ่อแต้มวานละอย่าลืมนะพี่น้องเด้อมักชอบตัวใดเราก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำ นะครับ พ่อแต้มขออวยพรคอยเข้าปังๆอีกเนาะพี่น้องเนาะจะได้โชคๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อพี่น้องเด้อ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะพี่น้องเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้อง ครับพ้อกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม